ยังจำได้บ่ มาเข้าก่อนหลวงปู่ว่าถามอายุน่ะนะ อายุได้เท่าไหร่กว่า
ยายได้ยินไหมคะหลวงปู่ถามว่าคุณยายอายุเท่าไหร่คุณยายอายุเท่าไหร่คะ
อย่างนี้บอกยังไม่ทักฮะ เก้ากว่าละ
เก้ากว่า
โดย
หลวงปู่ให้ข้อคิดว่าไม่ใช่มันได้แต่มันหมดไปไอ้นั่นนะ ปลุกความสำนึกนั่นน่ะ
อาจจะหลวงปู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ
หลวงปู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ถามหลวงปู่เท่าไหร่แล้ว
ถามหลวงปู่อีกแล้ว
ถามหลวงปู่เท่าไหร่
หมดไป เด็กเจ็ดสองตัวแล้ว
บอก ขันน้อยเก้ากว่าแล้วนะ
เก้ากลัวมันหมดไป
พอไปเพิ่นยังบ่ให้ไปเพิ่นบอกฮะ เพิ่นให้อยู่เบิ่งลูกหลานจะโกนเพิ่นบอก
นั่นละแล้วทีนี้ฟังต่อทีเนี้ย
ขันน้อยขอไปเพิ่นก็ยังขอไว้
ที่ไปใส่อันนี้เดียว
จักจะไปใส่จะเพิ่น
อันนี้ล่ะมันความคิดมันบ่แมนแล้ว
บ่จักทางไปค่ะน้อย
ความคิดมันบ่แมนแล้วนั่นน่ะ
โดย
ความคิดเนี่ยมันแมนเนี่ย
บ่
เบิ่งใจ
นะ
ดูใจ
อยู่จังหอย ตำบลจังหอย
หลวงปู่ถามว่าหลวงปู่บอกว่าให้คุณยายเบิ่งใจให้ดูที่ใจ
ให้ดู หูไม่ดีโดนต่อเต่า
ค่ะคุณยาย
ข้าน้อยสิจะไปอยู่เพิ่นยังห้ามไว้เพิ่นยังมากั้นไว้แบบนี้ได้จ้ะเพิ่นยังเอาผ้ากั้นมากั้นไว้บ่ให้เว้าทางนี้เพิ่นบ่ให้พูดให้จาทางนี้
อ่ะ แปลต้องแปล
ค่ะ
ข้าน้อยเพิ่นเปิดผ้ากั้นมันขอส่องเบิ่ง ข้าน้อยเห็นแบบนี้
มันเป็นจังสั้นก็เพราะใจมันบ่ได้เฒ่า ใจมันบ่ได้แก่มันจึงคิดจังสั้น
ว่า
และใจไม่เฒ่าไม่แก่นี่ให้อยู่กับพุทโธทีเนี่ย
ให้อยู่กับพุทโธค่ะคุณยาย
ใจไม่เฒ่าไม่แก่ให้อยู่กับพุทโธให้อยู่กับบุญ
ไม่แก่ให้อยู่กับพุทโธค่ะ
บ่แก้กับแม่นโดยแม่ความหลวงปู่ว่าอยู่หับมัน
อ้าว
ย่างในมันจะไม่คันเท่ามันสามขา
อันนี้ร่างกายอันนั้นนะ
มันสามขา
อันนั้นร่างกายอันนั้นนะแต่ใจไม่ได้แก่
นั่นร่างกาย แต่ใจไม่ได้แก่ให้ใจคุณยายอยู่กับพุทโธค่ะ
หูนี่มันก็ไปอะไร
นั่นแล้ว
ยังจะตาเนี่ยนะพออ่านได้เขียนออก
มันจะไปหมดทั้งหมดนั่นแหละ
จ้ะ
มันจะไปทั้งหมดนั่นแหละ
พ่อบอกว่าเดี๋ยวมันก็ไปทั้งหมดนั่นแหละค่ะคุณยาย
เนี่ยมันก็จะไปหมดแล้ว
นั่นแล้วมันไปไหนถ้าขาดมันไปหากองฟืน
จักจะไปไหน เพิ่นยังจะพาไปเพิ่นว่า
นั่นแล้วไปหากองฟืนเข้าใจบ่สังขารร่างกาย
หลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวมันก็พาเราไปหากองฟืน
ต้องฟืน
นี่
ค่ะคุณยาย
บอกให้ไปกองพื้นดอกเพิ่นว่า เอาไป
แต่ใจให้มันไป
แต่รูปเพิ่นว่า
สวรรค์ไป นิพพานบุญใจนะ
ใจหันบ่ให้ไปกองพื้นเพิ่นว่าเพิ่นว่าแบบนั้น
นั่นแหละใจให้ไปสวรรค์
จัก
หลวงพ่อบอกว่าใจให้ไปสวรรค์ไปนิพพานค่ะคุณ
นิพพาน
จักมันสิไปฮอดใจขน้อยยังบ่ฮู้ได้หลวงปู่ไว้ขน้อยยังบ่ฮู้
ยาย
สิไปสวรรค์ก็ยังบ่จักสิไปนิพพานก็ยังบ่จักเพิ่นจะบ่ให้ไปไปแต่ร่างกายจิตใจบ่ให้ไปเลยมันยังอยู่ลงคงเทอยู่เพิ่นว่า
อันนั้นแล้ว อยู่ย่งคงที่ก็หมายก็ว่าให้มัน
อยู่ยงค ที่หมายถึงว่า
อยู่กับ ความเป็นบุญ
ให้อยู่กับความเป็นบุญ
อย่างน้อยๆก็ มาเป็นมนุษย์ก็ยังดี
อย่างน้อยๆเป็นมนุษย์ก็ยังดี
หรือดีขึ้นไปก็เป็นเทพบุตรเทวดาเป็นพระอินทร์พระพรหม
ดีขึ้นไปก็เป็นเทวดาพระอินทร์พระพรหม
ถ้าบ่ถึงนิพพานนะถ้าถึงนิพพานก็ สาธุภพนี้ชาติเนี่ย
ถ้ายังไม่ถึงนิพพานก็ให้เป็นอย่างนี้ก็ยังดีถ้าถึงนิพพานก็สาธุค่ะคุณยาย
เข้ามาถึงนิพพานถึงสวรรค์กจาโทโมทนาขน้อย
เออ
ดีกว่าจะตกลงไปหลุมน้ำท่วมปากจังขน้อยว่า
เออ
คุณยายมีบุญได้ทำอาหารถวายหลวงปู่มั่น
ขอให้พ้นจากทุกทุกประการ
ตอน
เออ
ขน้อยขอว่าแบบนั้นว่าได้ปรารถนาใดขอให้พ้นจากทุกทุกประการ
สาว
นั่นละ
ขน้อยว่าแบบนี้มันคิดเพชรมันสิบ่เพชรบ่หลวงปู่ ขน้อยขอ
บ่ผิดหยังดอก บ่ได้ผิดหยัง
บ่ผิดบ่ผิดถูกต้องแล้ว
บ่เพชรเนาะ
บ่
ค่ะคุณยาย
ให้นึกถึงอันนั้นล่ะให้เกิดความเป็นบุญจากการกระทำเอา
ให้นึกถึงสิ่งที่
สาธุ
เกิดจากการกระทำของเราที่เป็นบุญค่ะคุณยาย
เอาแต่พวกนั้นเขาจะถวายอีกมา ถวายต่อ
อันนี้ล่ะ
มามีอะไรมาถวายอีกเอา
ตามันยังหูมันไปได้หลวงปู่
เอ อ อีกเรื่องนึงดอกนั่นน่ะ
น้อยนะหูไปแล้ว
ค่ะ
ตาเขายังอยู่
ๆได้ค่ะโยม
ค่ะ
ไปแล้ว
เดี๋ยว
กลับแล้ว
ให้โยมข้างหลังเพื่อนถวาย
อนุโมทนาด้วยกัน
ให้เราทำมา
ของก่อน
ต้องบอกยาย
มา
คุณยาย
เดี๋ยวหลวงพ่อจะเหนื่อย
ซองวางข้างข้างล่างเลยค่ะแล้วใบภาวนาถวายท่านข้างบนที่ผ้านะจ๊ะ ยายจับซอง
ขออำลาละหลวงปู่
เออ
สาธุ มาหลายครั้ง น้องหน่อยดูแลคุณยาย
ได้
ยก ยายให้จบยาย
คุณยายถวายด้วยกันไหมคะ
โอ้ถวายด้วยกันไหนๆบุญ
ให้คุณยายถวายให้คุณยาย
ร่วมกัน สาธุ ได้ลูกหลานอยากให้คุณยายถวายด้วย
คุณยายประเคนนะคะ
เอายื่นถึงไหม
ถึงไหมเอื้อมถึงไหมคะ
เอา ถึงไหม นั่นแหละ
โมทนานะคะ
เอาออก ซองไว้ต่างหากซอง
วางไว้ข้างล่าง
นั่นแหละ
จ้ะใบภาวนา
นั่นแหละ
คุณยายด้วยค่ะ
เอา
โมทนาค่ะโมทนานะคะ
เอา วางนั่นแหละเอา
สาธุให้เป็นบุญสำหรับที่พี่น้องทั้งหลายให้ได้บุญ
ดีแล้วดีแล้ว เอาทางโน้นมีอะไรมาถวายอีก มีอะไรมา
คุณยายลุกยืนก็ได้ค่ะหลวงพ่ออนุญาต
เอามา นะยกมาถวายมาเอาวางตรงนี้วางเลยวางเลยนั่นนะเอา ปล่อย เนี่ยอะไรอยู่ในกล่องเนี่ยเป็นอะไร
น้ำชาครับ
เป็นน้ำชาเหรอเอามาถวายได้น้ำชาถวายได้ถ้าเป็นอาหารนะเข้าโรงครัวเลย ถ้าเป็นน้ำชามาถวายได้เอาเอา ครับ ตั้งใจละพร <coughs> อิจิตังบติตังตุมหังคิปะเมวะสเมเจโต สัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโช ติระโสยถาสพเพติโยวิวาจันโต สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสิลิสะนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสทิภวันตุเต หาความสุขความเจริญสมความปรารถนา แล้วมาทำบุญมาจากที่ไหนกันบ้างเนี่ย โอ้จากกรุงเทพส่วนมากมาจากกรุงเทพเนาะ วัดป่ากับวัดกรุงเทพมันต่างกัน เนี่ยทัศนศึกษา ทัศนะการดูการเห็นเนี่ยนะ วัดชื่อวัดเหมือนกันเอ๊ะ เรามาดูวัดป่า ท่านอยู่แบบนี้ วัดที่มีความเจริญ อย่างในกรุงเทพอยู่จังหวัดที่มีความเจริญท่านจะอยู่อีกแบบหนึ่ง พระก็ชื่อพระเหมือนกัน พระวัดป่าท่านก็อยู่ แบบ ป่า พระอยู่ที่ท่านเจริญท่านก็อยู่แบบความเจริญ สรุปแล้วอ่ะ <coughs> มนุษย์คนเรานั่นนะ ในโลกมนุษย์คนเราโลก มันอยู่กับความเงียบไม่เป็น ถ้าไปเจอความเงียบแล้วมันจะเกิดความเงียบเหงา เศร้าใจละว้าเหวเป็นทุกข์เลยทีเนี้ย ทุกวันเนี่ย ส่วนมากมันเห็นได้ชัดแบบนั้น และที่พระพุทธเจ้า ออกจากปราสาท บรรพชาแล้วเข้าอยู่ป่า ไปเห็นความธรรมชาติ ป่ายุคโน้นกับป่ายุคนี้สมัยนี้ไม่แตกต่างกันเลยอันนั้นคืออะไร คือความเงียบ เงียบให้อยู่ให้มันเป็นทีเนี่ย ให้เป็นความเงียบสงบ เย็นอกเย็นใจ ถ้ายังไม่เงียบสงบเย็นอกเย็นใจให้มาฟังแล้วมาฝึกความหมายนะ ฝึกให้จิตใจมีความเงียบสงบ ความเป็นสมาธิ คือ ใจมีความสงบจาก อารมณ์108,000เรื่อง และแต่นั้นเมื่อฝึก ใจเป็นสมาธิ เกิดความสงบได้ก็เพราะฝึกจากความเงียบอันนี้ พระพุทธเจ้าฝึกมาเป็นตัวอย่าง เห็นความเป็นอัศจรรย์ที่เนี่ย จึงได้นำมาสอนพวกเรา ก็เห็นได้ชัดไม่ใช่เลยว่า ส่วนมากทุกวันเนี่ย คนเรามันอยู่กับความเงียบไม่เป็น โดยเฉพาะอายุมากขึ้นไป50 60ขึ้นไป ลูกคนนั้นมันไปไหนหลานคนนี้มันไปไหน ไม่เห็นหน้าเห็นตามาเยี่ยมมายามกันเลย ก็ว้าเหวแล้วทีนี้ แล้วทมทุกข์เลยทีนี้ เอาไปมาลูกหลานไม่มาใกล้ ก็หา เอาหมามาเลี้ยง เอาแมวมาเลี้ยง เอานกมาเลี้ยงแทนลูกแทนหลาน อันนั้นน่ะ มันไม่ใช่แนวทางที่ ดีที่ถูกแต่ก็อย่างว่าน่ะ พอเปลี่ยนความรู้สึกอะไรนิดหน่อย ในทางที่ดีที่ถูก ก็มาศึกษาสถานที่วัดป่าความเงียบเป็นเครื่องแสดงออกแต่ใครเป็นความเงียบสงบทีเนี้ย เย็นอกเย็นใจชีวิตมีคุณค่าที่โอ้การเวลาเนี่ย จะมีมากมีน้อย การเวลาของอายุการเวลาของชีวิตความเป็นอยู่เนี่ย เห็นคุณค่า ความสุขกับการเวลากับชีวิตความเป็นอยู่ประจำวันเดือนปี เห็นคุณค่าคำว่าบุญในที่เนี่ยเห็นคุณค่าคำว่า บาปรู้จักกันที่เนี่ยบุญเป็นอย่างนี้บาปเป็นอย่างนั้นเห็นได้ชัดเลยทีเดียว บาปก็คือความทุกข์นั่นเอง บุญก็คือความสุขนั่นเองอันนี้ต่างหากนะ เอาจะไปไหนต่อทีนี้